สวัสดีค่ะพบกับเราในรายการ
What did you do?
What do you do คุณไม่ได้ดูแล้วใครจะดูคะ วันนี้นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะตั้งแอ
อยู่ที่โรงเรียนวัดราชบพิธค่ะ
เดี๋ยวกันนะคะขออนุญาตแนะนำดิฉันแนะนำตัวนะคะดิฉันนายพลาทิพย์วงศ์สุวรรณอยู่ม หกทับหนึ่ง
และดิฉันน้องตับแออยู่ม หกทับสาม
วันนี้เราได้ยินมาว่าโรงเรียนนี้จะมีนิทรรศการอะไรกันคะน้องตั้งแอ
มีนิทรรศการลูกราชบพิธคิดสร้างสรรค์ครั้งที่สามค่ะ
นี่ได้ยินมาว่าเนี่ยนะโรงเรียนนี้แบบเขาจัดกิจกรรมนะฉันได้ยินว่าห้องหนึ่งกับห้องสามเนี่ยได้ทำสนามหลวงแล้วก็พระบรมมหาราชวังเลิศมากเพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะเราตามกันไปดูกันเลยดีกว่า
ไปกันเล
ไปเลยค่ะ
ย
เอาละค่ะน้องต้นแอร์ตอนนี้เราก็อยู่ภายในโรงเรียนวัดราชบพิธกับและงานลูกราชบพิธคิดสร้างสรรค์ครั้งที่สามนะคะต่อไปเรากำลังจะไปอยู่ห้องหกทับหนึ่งและห้องสองสามทำในธีมพระบรมมหาราชวังและสนามหลวงค่ะไปชมกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องอะไรคะ
ห้องพระบรมมหาราชวังค่ะ
ห้องหนึ่งนะหกทับหนึ่งนะโอเคป้าเข้าไปเลย
ไปดูข้างในว่ามีอะไรกัน
อืมใช่ โอ้โห เข้ามาก็ไม่ได้ ดูชุดหนูด้วยนะคะว่าเข้าไม่ได้ค่ะใช่ไหมคะตอมแอ ก็อยากทราบว่าห้องนี้มีอะไรบ้าง
ได้บรรยากาศมากเลยค่ะห้องนี้พระบรมมหาราชวัง
โอ้โหเหมือนมากดิฉันอยากดูอะค่ะช่วย
อันนี้เดินไปรอบนึงแล้ว
เออมันลงไปข้างล่างวิ่ง
อันนี้ยังวัดอะไรคะแม่เด็กคะยังวัดอะไรคะ
ก็คงเป็นวัดวัดพระแก้วนะคะเพราะว่าอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะคะ
จะเปิดก็เปิดดีวะ
ก็ ห้องหนึ่งนี่ก็ อลังการมาก
มีใครอ่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
มาเร็ว
นี่คือประตูสวัสดิโสภานะคะเป็นประตูที่ เป็นส่วนหนึ่งของประตูวัดพระแก้วนะวัดพระแก้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดพระบรมมหาราชวังเนี่ยมีทั้งหมดสิบสามประตูนะชื่อมันจะคล้องจองกันหมดเลยแต่ดิฉันก็จำไม่ได้จำได้แต่สวัสดิโสภาเนี่ยค่ะ ตามไปเลยค่ะ อ่ะน้องต้าแม่ present บ้างค่ะ
สวัสดีค่ะตามกันมาเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตามมาเลย
ช่วยด้วยค่ะ
ในส่วนของห้องนี้นะคะก็จะจัดแสดงพระแก้วมรกตนะคะพระแก้วมรกตนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยมาช้านานนะคะตั้งแต่สมัยล้านนา พระแก้วมรกตนี้ในทุกฤดูสามฤดูจะต้องเปลี่ยนทรงเครื่องนะคะ เอาละค่ะ อันนี้คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท อันนี้เป็น ศิลปะแบบฝรั่งสวมชฎานะคะเป็นทางตะวันตก
คือจะเป็นศิลปะแบบผสมนะครับระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะเขาเลยเรียกว่าฝรั่งสวมชฎาเพราะว่า ชฎาข้างบนอ่ะคือศิลปะไทยแต่ว่าทีนี้ที่มันมีสองชั้นอ่ะจะไม่เป็นศิลปะแบบไทยเพราะว่าศิลปะแบบไทยจะมีแค่ชั้นเดียวนะคะก็คือสองชั้นก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะต่อไปเลยค่ะ อุ้ยตรงนี้ก็จะเป็นเกมนะคะเล่นเกมของเราเองอุ้ยมีอะไรบ้างนะคะอยากรู้ว่าของรางวัลมีอะไรบ้างคะ
เนี่ยของรางวัลนี่
มีอะไรบ้างคะไหนอยากอยากดูรางวัลที่หนึ่ง
present หน่อยค่ะ present
ค่ะราคาเท่าไหร่บอกได้ไหมคะ
โอ้ยแพงอ่ะแพงอ่ะ
อันนี้รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ
ขาดทุนขาดทุนเนื้อยาบาท
ขาดทุนด้วยค่ะ
ให้อะไรอ่ะ
นี่นะคะก็เป็นภายในห้องหนึ่ง ก็ต่อไปจะไปห้องสามกัน
ไปไปดูเรื่องราวสนามหลวงเลยค่ะ
ตามตามตามผลิตไปห้องไหนกันคะน้องกันแม่
ไปห้องสามค่ะไปดูกันว่าเขาทำเรื่องอะไรกัน
ไปกันเลย เตรียมตัววิ่ง ก็ก็ก็นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยดูสิ
น้อง
ยากเลย
เลยค่ะ
เลิศมากไปดูเร็ว
แม่ขนาดระยะเผาขนไม่ยังไม่โดน
เฮ้ยไปขึ้นบนเวทีเลย
มาไปเวทีกัน
โอ้ยโอ๊ยระวัง
แล้ว สวัสดีค่ะนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องของเรื่องราวสนามหลวง
โดยทางห้องสามนะครับจะไม่ขอพัดลมนะครับอาจารย์ในการเล่นนะครับจะขอไปเกรดสี่แทนนะครับ
ในธีมของตอนว่าวแรงแจกทอง
มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ในภายใน ภายในบรรยากาศในห้องนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับว้าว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 
ขออยากจะว้าวโชว์ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะคะให้ร่วมให้เด็กได้ร่วมสนุกกัน ตามมาดูกันเลยค่ะว่าเขาทำอะไรกัน
คือชุดที่เด็กแบบ บัง
ชุดที่เด็กเกี่ยวว่าวหมดแล้วปล่อยว่าวหมดแล้วเดินเดินออก
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อย
อ่าเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ อ๋อการว่าวใช่ไหมแล้วต้องปากี่ดอกอ่ะถึงจะได้
ถ้าเกิด ยี่สิบครับ
ได้มีเนี่ยได้ของรางวัลด้วยไม่ธรรมดาจริงที่นี่
ไอ้เหี้ยกูไปเองได้ตั้งสามวัน
ต่อไปค่ะกิจกรรมอะไรคะ
อีกสิบบาทสิบบาท
กิจกรรมจับไข่คะจับไข่นี่จับไข่เบียร์เลยจับไข่ โอเคค่ะรางวัล
อ่ะที่นั่งอยู่จดกันยัง
ยังไม่
จดกันยังที่นั่งอยู่
นี่
พร้อมจดไหม
บอกเลยตอนนี้คนดูอ่ะรีบมาเลยนะมารีบมาจับไข่เลยรางวัลใหญ่ยังไม่ออก
น้องตั้มแม่
บอกย่อๆสอง
อยากรู้ว่าว่าประวัติ
สั้นๆง่ายๆได้เยอะความ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
จดได้
สนามหลวงนะคะเมื่อก่อน
เกิดคนลืมแล้วไม่แบ่งกัน
เขาเรียกว่า
ไม่ว่า
พระเมรุ
เราจะปัญหา
ใช้เกี่ยวกับพระบรมพระบรมศพเกี่ยวกับ พระบรมสานุวงศ์และพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัย สมเด็จพระพุทธจุฬาเอ้ยสมเด็จพระพุทธฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและในเมื่อตอนนี้ยังไม่มี
ยอด
ยังไม่มีพระศพหรือเกี่ยวกับว่า เชื้อเจ้า สิ้นพระชนนะคะก็จะทำเป็นที่ ทุ่งข้าวทุ่งนาจะทำเก็บเกี่ยวกัน
ก็จะทำให้เกิดพิธีอะไรกันคะ
จะทำให้เกิดพิธีแรกนาขวัญที่เราได้รู้จักกันก็คือว่าพระโคกินอะไรกัน
ก็ดิฉันนะคะก็ขอจบรายการ What do you do ถ้าใครไม่ดูแล้วใครจะไปดูล่ะ
แล้วใครจะดู
ใครจะดู
คุณต้องดูคุณต้องดูเท่านั้น
ต้องดูค่ะขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ